เอ่อเข้าวงการนี้ด้วยหน้าที่ของรองบริหารคณะวิทยาศาสตร์ค่ะที่กำกับดูแลสำนักงานบริหารวันหนึ่งท่านคณบดีบอกว่าให้ช่วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ช่วยคณะจะทำ
ค่ะ
ซี เอฟ โอ ให้ให้ช่วยว่าจะทำยังไงให้
ค่ะ ค่ะ
ให้งานนี้สำเร็จนะคะ
ค่ะ
ตัวเองก็ไปดึงน้องๆนะคะที่มีภาระงานที่เกี่ยวข้องค่ะมาเป็นคณะทำงาน
เออ ค่ะ
พอเราทำมาสักพักหนึ่งเราก็คิดว่าเราตัวเองต้องมีความรู้มากกว่านี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีความรู้เราจะดีไซน์ในเรื่องของการลดหลังจากที่เราประเมินเนี่ยเราไม่สามารถจะจะดีไซน์หรือออกแบบตรงนี้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ก็ไปอบรมค่ะ
ค่ะ
อบรมหลายหลายคอร์สมาก
<chuckles> ค่ะอาจารย์ค่ะ
กับอบก.นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อบรมเป็นผู้ตรวจสอบ
อ่า วันนี้มาเป็นผู้ทดสอบเนาะ
ด้วยค่ะ
จาก
ค่ะ
action ที่เราทำ อาจารย์พัฒนาน้องๆทีมงาน ที่มองว่า อ่า หน้างานเขาทำอยู่แล้ว มีชุดความรู้เรื่องนี้